สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พอดีเจอปัญหาเรื่อง ต้นทองอำพันนะคะ หรือว่าหัวใจนาคราชของเราเนี่ย มันมีอาการเหี่ยวค่ะเพื่อนๆ เหี่ยวแล้วต้นก็โค้งงอนะคะ ทีนี้ป้อมก็เลยสงสัยว่าเป็นอะไร พอมาสังเกตดูก็เลยรื้อรากดูเลยค่ะ รื้อรากดูว่าเกิดปัญหาอะไรขึ้นกับเขา ตัวนี้นะคะเพื่อนๆจะเห็นว่าตัวรากนะคะ นี่นะคะ เกิดความเสียหายที่ตัวรากค่ะเพื่อนๆ ตัวรากเนี่ย มันเสียหายค่ะเพื่อนๆนะเห็นไหม มันเน่า น่าจะเป็นเชื้อราอะไรต่างๆนะคะ ซึ่ง เวลาอากาศที่ร้อนมากๆชื้นมากๆแล้วฝนตกอย่างเงี้ยค่ะ นี่เลยมันจะเกิดปัญหากับเจ้าต้น นาคราชของเรา นะคะ เดี๋ยวอันนี้ป้อมจะทำการ เนี่ยค่ะ พวกรากเน่าๆ หรือว่าที่มันมีปัญหาอย่างเงี้ยป้อมจะเอาออกให้หมดเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวจะพาเขาไปแช่น้ำยากันเชื้อรานะคะ นี่นะคะ เราก็จะผึ่งไว้ให้แห้งนะคะ เราค่อยลงปลูกอีกทีนึง นี่นะคะ เราก็จะตัดแต่งพวก รากนะคะ ซึ่ง เสียหายค่อนข้างเยอะเหมือนกันค่ะ เห็นอาการแปลกๆหลายวันแล้ว เลย ไม่ได้รื้อดูสักที เดี๋ยวเราจะนำน้องไปแช่น้ำยากันเชื้อราเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นยากันเชื้อรานะคะ ป้อมก็จะผสมลงไปในน้ำนะคะ ประมาณสัก ปลายช้อนชานะคะ ประมาณนิดหน่อย นี่นะคะ ปึ๊บ ประมาณนี้ คนให้ละลายนะคะ แล้วก็จะแช่เขาไว้สักประมาณ 15 นาที 20 นาทีนะคะ นี่เลย นำน้องไปแช่ก่อน ปึ๊บ นะคะ แช่ทิ้งไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ ตัวดินนะคะ เราก็จะเปลี่ยนให้เขาใหม่เลยนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้เราพักไว้ ประมาณ 10 ชั่วโมงแล้วนะคะ ก็คือแบบให้รากแห้ง อะไรเรียบร้อยเลย แล้วก็เราจะเปลี่ยนวัสดุปลูกใหม่นะคะ รองก้นกระถางด้วยมะพร้าวสับนะคะ ก็มีเปลือกไข่นะคะ เล็กน้อย วัสดุปลูกใหม่นะคะ ก็จะเน้นเป็นแบบสูตรโปร่งเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นดินแกบหมักใบไม้นะคะ นี่นะคะ เติมดินไปพอประมาณเลย ตัวดินตัวนี้นะคะ ก็จะมีความชื้นพอสมควร ฉะนั้น 7 วันแรกที่ปลูกนะคะ ป้อมจะไม่รดน้ำเขาเลยนะคะ เพราะว่าตัวดินหมักก็มีความชื้นอยู่พอประมาณนะคะ ใส่ไปประมาณเกือบครึ่งกระถางนะคะ แล้วก็ นำเขาลงไปเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็จะค่อยๆเติมดินลงไปนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะกดๆให้ดินนะคะ ไม่ต้องกดแรงค่ะ กดเบาๆพอให้ตึงมือนะคะ ทำการเปลี่ยนวัสดุปลูกเขาใหม่นะคะ เน้นความโปร่งนะคะ มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ เพราะว่าตัววัสดุตัวเดิมนะคะ มันก็ ชื้นเพราะว่าฝนด้วยค่ะ เพราะว่าตัวนี้คือปลูกไว้กลางแจ้งนะคะ แดดร้อยฝนร้อยเลย ฉะนั้นเวลาที่ฝนตกบ่อยๆนะคะ เขาจะอมความชื้นมากเกินไปนะคะมันจึงทำให้ตัวเขาเองเนี่ยเกิดความชื้น พอเกิดความชื้นนะคะ ต้นไม้รากเขาก็ไม่โอเคนะคะ พอรากไม่โอเคปุ๊บส่งผลมาถึงต้นนะคะ เริ่มมีอาการหงิกงอใบไหม้ใบเหลืองใบร่วงนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆมีอาการแบบนี้กับต้นไม้นะคะ ก็ลองทำตามวิธีที่ ป้อมแนะนำไปได้นะคะ หรือรากออกมาดูเลยค่ะ ถ้ารากเน่าเนี่ยต้นเขาจะเหี่ยวนะคะ เหี่ยวงอใบมันจะไหม้เลยเพื่อนๆ ช่วงแรกนะคะ ป้อมจะยังไม่รดน้ำนะคะ เพราะว่าตัวดินที่ใส่ไปมันมีความชื้นพอสมควรนะคะ เป็นดินหมัก สูตรหมักแกลบหมักใบไม้นะคะ สูตรดินป้อมก็เคยทำคลิปไว้แล้วนะคะ เพื่อนๆท่านใดสนใจย้อนกลับไปดูคลิปเดิมได้นะคะเพื่อนๆ จะทิ้งไว้ประมาณสัก5วัน7วันนะคะ เดี๋ยวจะดูที่ ลักษณะของต้นไม้นะคะ ถ้าเขามีอาการแบบเริ่ม ตัวเนี่ยค่ะ ตัวลำต้นเขาเริ่มตึงไม่งอแบบนี้แล้วนะคะ จะสังเกตอาการต้นไม้ดูค่ะ แล้วก็จะค่อยๆปรับเรื่องน้ำให้เขานะคะ ช่วงแรกๆก็อาจจะโชยเบาๆนะคะ เพื่อให้ความชื้นเบาๆก่อน ยังไม่ลดชุ่มนะคะ ก็วางไว้ตรงบริเวณร่มลำไรนะคะ แสงส่องถึง แต่ก็อย่าเพิ่งไปตากแดดมากค่ะ เพราะว่าเขายัง ไม่ค่อยแข็งแรงเนาะ เหมือนเป็นต้นไม้ป่วยอ่ะเพื่อนๆ ดูแลเขาก่อน หากมีอาการก็ลองสังเกตแล้วก็แก้ไขกันนะคะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ